มาต่อกับกลยุทธ์ Killer Zone ที่คลิปวิดีโอที่แล้วผมได้แสดงศักยภาพการทำกำไรสูงสุดถึง สาม คู่เงินไปแล้วนะครับ นั่นก็คือคู่เงิน เอ ยู อี เอ และ อี ยู นั่นเอง คลิปนี้นะครับจะมาขยายผลกันต่อ มาดูกันว่าเมื่อผมนำระบบ Killer Zone นี้ไปทดสอบเพิ่มเติมนะครับอีก สี่ คู่ยอดฮิต นั่นก็คือ Bitcoin ทองคำ จี เจ และ จี ยู ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร และหากผลทดสอบประสบความสำเร็จขึ้นมานะครับ ก็จะถือได้ว่าเป็นระบบแรกที่สามารถจะเทรดได้ครอบคลุมจำนวนสินค้าได้มากที่สุดของช่องเราเลย แต่อย่าลืมนะครับว่าสิ่งสำคัญนอกจากกลยุทธ์การเทรดแล้วเทรดเดอร์ควรให้ความสนใจไปที่การควบคุมความเสี่ยง และวินัยในการเข้าออกเทรดนะครับ ซึ่งมีความสำคัญไม่แพ้กับตัวกลยุทธ์เลย อย่างที่ผมบอกนะครับว่าต่อให้ผมนำเสนอระบบมา สองร้อย กว่า อี พี ที่ผ่านมาแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมี mindset ที่บิดเบี้ยวนะครับ หรือว่าการวางเงินที่มีความเสี่ยงสูง เรียกสั้นๆ นั่นก็คือการ overtrade นั่นเอง ดังนั้นระบบที่ผมให้ไปก็จะไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆยัง overtrade กันอยู่นะครับ หรือว่าผมบอกให้เข้านะครับ ต้องรอ เพื่อนๆก็ไม่ได้รอนะฮะ อยากจะเข้ากันเลยปืดปาปืดปานะครับ ก็มีโอกาสที่จะขาดทุนหนัก ไม่ได้เข้าตาม setup ตามระบบที่สอนไปนั่นเองครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆใน อี พี ถัดไป หรือเลือกรับฟรีเทคนิคได้ทาง ไลน์ at Sharingtrades School ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอณตอนนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมีการสรุปวิธีการเข้าออกให้เพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ดูคลิปวิดีโอที่แล้วนะฮะ จะเป็นอย่างไรติดตามชมกันได้เลยครับ อะไรคือ key หรือกุญแจสำคัญที่ทำให้ระบบเทรดที่เราสร้างขึ้นมาสามารถทำกำไรได้ต่อเนื่อง ติดตามชมได้ในคลิปนี้ครับ ขอยกเคสเป็น Ultimate Gold Class คลาสเรียนเทรดทองคำที่ใช้ เอ ไอ ในการติดตามพฤติกรรมของทองคำที่เปลี่ยนแปลงไปในตลาด ผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อยสี่สิบ วันในบัญชีจริงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรไปดูกัน Equity Curve ตอนนี้ปิดบวกทำกำไรไปที่ แปดสิบจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ โดยที่มี Max Drawdown ต่ำเพียง สิบสามจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ และคีย์ความสำคัญนั่นคือตลาดเปลี่ยนตลอด หนึ่งร้อยสี่สิบ วันที่ผ่านมา แต่ระบบ Ultimate Gold Class ก็ได้ปรับเปลี่ยนและวิเคราะห์โดย เอ ไอ อยู่เสมอตามเช่นเดียวกัน การ maintenance ระบบจึงเป็นกุญแจที่จะไขไปสู่ความสำเร็จมากกว่าการหากลยุทธ์ที่เจ๋งๆ แต่สุดท้ายจะไปไม่รอด ยกตัวอย่างเดิมเช่นใครที่ได้เรียน Gold Class ไปแล้วนอกจากทำกำไรได้ ผมอยากให้ลองสังเกตว่าจริงๆแล้วระบบที่สอนใน System วัน นั้นเป็นระบบที่โคตรง่ายมากๆ เพราะเล่นท่าเดียวใช้ indicator ตัวเดียว ซึ่งเป็น indicator พื้นฐานที่ทุกคนเคยใช้กันอยู่แล้ว ไม่ต้องตี Elliott Wave ไม่ต้องกาง Fibo หรือค้นหาแนวรับแนวต้าน ซึ่งแต่ละคนวิเคราะห์ได้ไม่ตรงกัน นักเรียนในคลาสจึงได้ใช้ เอ ไอ เป็นตัวช่วยวิเคราะห์หากลยุทธ์และค่าพารามิเตอร์ที่ดีที่สุดอยู่เสมอในทุกการเปลี่ยนแปลงของตลาด เพียงแค่นี้ก็ได้เปรียบสุดๆแล้วครับ ส่วนที่เหลือคือเทรดได้ทันตามระบบ หรือใครที่อยู่ในห้อง วี ไอ พี Signal Line ก็ตั้งออเดอร์ให้ทันเท่านั้นเอง ดังนั้นอย่าลืมทำการ maintenance ระบบของเพื่อนๆให้เข้ากับตลาดที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอกันด้วยนะครับ เนื้อหาก็จะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงนะครับในคลิปวิดีโอนี้ ช่วงแรกนะครับก็จะเป็นการ recap นะครับหรือว่าทำการสรุปแบบไวๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่พลาดวิดีโอที่แล้วไปนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านบนขวามือด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆกลับไปย้อนดูเวอร์ชันเต็มนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากดูแบบสรุปนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ดูในช่วงแรก ส่วน part ที่สองนะครับก็จะเป็นการ backtest นะครับคู่เงินใหม่นะครับทั้ง สี่ คู่เงินเลยในกลยุทธ์ Killer Zone นะครับก็คือ Bitcoin จี เจ จี ยู และทองคำนะฮะและในช่วงสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการเจาะนะครับเข้าไปในกราฟของ เอ็ม ที โฟร์ นะครับไปดูว่าการเข้า Killer Zone นะครับแบบแต่ละคู่เงินเลยนะฮะใน สี่ คู่เงินที่เพิ่มเติมมาในวันนี้ว่ามีการเข้าและออกอย่างไรนะครับไม้ไหนได้ไม้ไหนเสียนะครับและข้อควรระวังควรจะระวังอะไรบ้างอ่ะก็ทั้งหมดอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะอ่ะโอเคเราไปกันทีละ part นะฮะ ตั้งใจดูนะครับผมจะทำตัวอย่างให้ดูในกรณีขาขึ้นนะครับไม่ยากเลยนะอย่างแรกนะครับเพื่อนๆต้องหาจุดหมุนนะครับในกรณีขาขึ้นก่อนนะจุดหมุนที่ว่าเนี่ยนะครับเพื่อนๆหาได้ง่ายๆนะครับนั่นก็คือแนวรับหรือว่าแนวต้าน swing high swing low นั่นเองแต่ว่านะครับจุดเด่นของตัว Killer Zone ในการหา swing high swing low เนี่ยเพื่อนๆจะต้องนับนะครับในเรื่องของหน้า สิบ แท่งและหลัง สิบ แท่งให้ขาดก่อนนะครับหน้า สิบ แท่งหลัง สิบ แท่งคืออะไรนะครับตัวนี้สมมติว่าเป็นจุดหมุนนะฮะแปลว่าต้องมีบาร์ข้างหน้านะครับที่มี low เนี่ยนะครับอยู่สูงกว่าเนี่ยบาร์หลักตรงนี้นะครับทั้งหมด สิบ แท่ง และด้านหลังนะครับก็ต้องมี low ที่อยู่สูงกว่า low ของบาร์หลักตรงนี้นะครับทั้งหมด สิบ แท่ง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนับแล้วนะครับเกิน สิบ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็จะถือว่าตรงนี้เป็นโซนของแนวรับหรือว่าเป็นแนว swing low นั่นเองนะฮะแนวต้านก็เหมือนกันนะครับก็นับหน้า สิบ และหลัง สิบ เช่นเดียวกันโอเคไหมฮะอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ที่หน้าจอนะครับเมื่อจะมองออกเลยว่าตรงนี้มันเป็นแนวรับนะครับหน้า สิบ หลัง สิบ นะครับตรงตรงบริเวณนี้นะถ้าเกิดเพื่อนๆเจอแนวนี้แล้วนะครับให้เพื่อนๆตีนะครับแนว killer zone ออกไปเลยนะครับแบบนี้การตีนะครับเน้นย้ำอีกครั้งคือตีเฉพาะตรงตัวของหางนะฮะนั่นก็คือตัว low นะครับจนถึงตัว body ถัดไปนะครับอันนี้คือ action ที่หนึ่งเงื่อนไขที่หนึ่งนะถัดไปสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำก็คือรอให้มันมีการมานะครับ hit zone แต่ห้ามปิดต่ำกว่าโซนนะครับถ้าปิดตรงนี้ถือว่าต้อง cancel delete ตัว setup ทิ้งทันทีนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามีการแหย่หางอะไรลงมาเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับอย่างเช่นดูตามหน้าจอเลยนะฮะตรงนี้ โอเค จะเห็นว่าตรงนี้นะครับมีการเข้ามานะครับในโซนนะครับในเรื่องของกราฟนะเหมือนวิ่งเข้ามาในโซนนะครับตรงบริเวณนี้ แล้วราคาปิดนะครับก็ยังปิดไม่ต่ำกว่า low ของตัวแท่ง setup ที่เราตีโซนเป็น killer zone ออกมานะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่ามีโอกาสนะครับแต่ต้องดูว่าแท่งถัดไปเนี่ยห้ามปิดต่ำกว่านะครับถ้าเกิดว่าไม่ปิดต่ำกว่าเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะทำการเข้าออเดอร์ได้นะครับถือว่าตรงนี้เข้ามาในโซนแล้วนะฮะโอเค อ่าตรงนี้รอดแล้วนะครับ ก็คือมีการเข้ามาในโซนแล้วก็มีแรงซื้อนะครับ ดันกลับขึ้นไป ถัดไปนะครับ จุดที่เราจะทำการเข้าออเดอร์นะครับ เราจะใช้ในเรื่องของ อี เอ็ม เอ period สิบห้า เข้ามาช่วยนะครับ ตรงนี้ Setup มีทุกแพลตฟอร์มอยู่แล้วนะ อี เอ็ม เอ period สิบห้า นะฮะ พอได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็รอเมื่อไหร่ก็ตามที่มีราคาปิดนะครับ สูงกว่า อี เอ็ม เอ สิบห้า นะครับ นั่นคือมีแรงซื้อที่มีความน่าสนใจ อย่างเช่นแท่งเทียนแท่งนี้นะครับ ราคาปิดนะครับ ดูราคาปิดอย่างเดียวนะครับ ปิดได้สูงกว่า อี เอ็ม เอ สิบห้า เส้นสีขาวนะครับ เราต้องการจะซื้อขึ้นเนาะ แท่งนี้ก็จะเป็นแท่ง setup ที่มีความน่าสนใจ เราก็จะทำการเข้าเทรดนะครับ หลังจากที่แท่งนี้จบนั่นเองนะเข้าเทรดที่ราคาปิดนะฮะ แล้วก็ เอส แอล วางไว้ที่ swing low ล่าสุด ก็คือบริเวณนี้นะครับ อาร์ อาร์ นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ ระบบนี้ work มาแล้วนะครับ สาม คู่นะครับ เน้นย้ำอีกที ตรงนี้จะทดสอบเพิ่มเติมอีก สี่ คู่นะครับ จบนะครับในเรื่องของ take profit กำไรไปในกรณีขาขึ้นนะครับ จะเห็นว่าเทรดได้ไม่ยากเลยนะครับ และเพื่อนๆสามารถที่จะ back test ตามผมได้ด้วยนะครับ ในแต่ละกลยุทธ์ในแต่ละสินค้านะครับ โอเค เดี๋ยว part ถัดไปนะครับ เป็น part สำคัญนะครับ นั่นคือผมจะทำการทดสอบนะครับ กลยุทธ์แบบนี้นะครับ การตี killer zone ง่ายๆ แบบนี้ใน สี่ คู่เงินเพิ่มเติมนะครับ นั่นคือ Bitcoin จี เจ จี ยู และทองคำนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับว่า performance เป็นอย่างไรนะครับ หลังการ back test จบ จบไปแล้วนะครับสำหรับการ back test ทั้งหมด สี่ สินค้า time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ โดยใช้กลยุทธ์ Killer Zone นะ เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ แต่ต้องแจ้งเพื่อนๆก่อนนะครับ ว่าผมทำการทดสอบเนี่ยบนกราฟของ Tickmill Broker นะครับ Broker สัญชาติ ยู เค นะครับ ที่มี เอ เอฟ ซี เอ License นะครับ มาตรฐานยุโรป และก็ที่สำคัญคือค่าคอมมิชชั่นบวก spread นั้นต่ำมากๆนะครับ พอร์ตหลักๆของผมก็ใช้อยู่ที่ Tickmill Broker นั่นเอง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้กับโบรกเกอร์อื่นนะครับ แน่นอนว่าราคาแตกต่างกันแน่นอนนะครับ ดังนั้นผลการทดสอบก็จะมีความคลาดเคลื่อนไม่เหมือนกับผมนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะไล่เรียงนะครับ ตั้งแต่สินค้าที่ให้ผลตอบแทนในรอบ หนึ่ง ปีเนี่ย ในกลยุทธ์ Killer Zone เนี่ยน้อยที่สุดก่อนนะครับ สี่ อันดับนะ อันดับที่ สี่ นะครับนั่นคือคู่เงิน จี เจ นะครับ จะเห็นว่าตัว พี แอนด์ แอล หรือว่าตัวเปอร์เซ็นต์การทำกำไรในรอบ หนึ่ง ปีเนี่ยมีเพียงแค่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถือว่า ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในรอบ หนึ่ง ปีจริงๆ แล้วก็เยอะแล้วนะครับ ผมใช้ risk per trade อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุน หนึ่งพัน เหรียญนะครับ อาร์ อาร์ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เท่าตามที่สอนเป๊ะเลยนะ Win rate อยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ Equity Curve ก็ลักษณะประมาณนี้นะ ที่สำคัญคือ Max Drawdown ก็ประมาณ สิบห้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆสามารถปรับลด risk per trade ลงได้นะครับ อันนี้ผมทำการทดสอบให้ดูนะ เพื่อนๆต้องไปดูในเรื่องของความเสี่ยงที่เพื่อนๆรับได้ด้วยนะฮะ แนะนำให้ปรับลงแล้วกันนะ ไม่อยากให้ปรับขึ้นนะครับ อันดับสี่นะครับ ถึงแม้จะเป็นอันดับสุดท้ายแต่ผลตอบแทนผมว่าไม่น่าเกลียดนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียว ส่วนถัดมานะครับ อันดับที่สามนะครับ เป็นคู่เงิน จี ยู นะครับ สามารถทำกำไร turn มาได้ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในรอบ หนึ่ง ปีที่ผ่านมานะครับ win rate นั้นสูงถึง แปดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เทรด สิบสอง ไม้ชนะ สิบ แพ้เพียงแค่ สอง ไม้ Max Drawdown ต่ำนะครับ ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลย อันดับที่สองนะครับ นั่นก็คือสินค้าทองคำนะฮะ ทองคำนั้นผลตอบแทนดีเยี่ยมเลยนะฮะ ทำ พี แอนด์ แอล นะครับ turn กำไรมาได้เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ Win Rate สูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Maximum Drawdown สิบสี่จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าลองไปเลือกใช้กันดูนะครับ และอันดับหนึ่งนะครับ peak ที่สุดณตอนนี้นะครับ แล้วก็ปีหน้าน่าจะ peak พอสมควรนะครับ นั่นก็คือสินค้าที่ชื่อว่า Bitcoin หรือว่า บี ที ซี นั่นเองครับ สามารถ turn กำไรในระบบ Killer Zone นี้นะครับ สูงถึง สองร้อยสิบแปดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Win Rate อยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เทรดไปทั้งหมด ยี่สิบแปด ไม้นะครับ ชนะ ยี่สิบเอ็ด แพ้ เจ็ด ไม้ Drawdown ต่ำเพียง เก้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ ผมทำการทดสอบให้ดู สี่ คู่เงิน รวมของเก่าอีก สาม คู่เงินเป็น เจ็ด คู่เงินนะฮะ เพราะฉะนั้นระบบนี้อย่างน้อยผมนะครับเซตให้เพื่อนๆไปละ เจ็ด คู่เงินเข้ากระเป๋าไปแล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับนำไปทดสอบกับคู่เงินอื่นนะฮะ หรือว่า time frame อื่นๆ แล้วได้ผลอย่างไรก็อย่าลืมมาอัปเดตกันนะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ก็จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามอยู่รวมถึงตัวผมเองด้วยนะฮะ ก็จะได้ไปต่อยอดกันละกันนะครับ อย่างน้อยก็มีหนึ่งระบบแล้วนะครับ Killer Zone ที่สามารถเทรดได้หลายสินค้านะครับ อันนี้ก็คือความพิเศษของกลยุทธ์นี้ ส่วน part ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ การเทรด Killer Zone ใน เอ็ม ที โฟร์ นะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่เพื่อนๆเทรด Forex ใช้งานกันอยู่แล้ว ใครที่อยากดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ ข้อควรระวังนะครับ หรือว่าแท็กติกอะไรเพิ่มเติมต่างๆเนี่ย ก็เชิญติดตามรับชมใน part ถัดไปได้เลยครับ โอเคครับ ก็มาถึง part สุดท้ายนะฮะ ก็เป็น part ของตัวอย่างแล้วกันนะครับ ดูตัวอย่างเยอะๆนะฮะ แล้วก็นำไปฝึกฝนเองนะครับ ผมเชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์มหาศาลนะครับ กับเพื่อนๆอย่างแน่นอน ดูสินค้าที่มัน peak ที่สุดเป็นอันดับหนึ่งก็คือตัว Bitcoin นั่นเองนะครับ ผมใช้ time frame สี่ ชั่วโมงนะ ตัวช่วยนะครับในการดู swing high swing low นะครับ หน้า สิบ หลัง สิบ นะก็มีแจกอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือตัว power swing นะครับใครที่ต้องการรับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเปิดบัญชีผ่านลิงก์ใต้ล่างนี้นะครับ กับ Tickmill Broker หลังจากเพื่อนๆได้รับ indicator มาแล้วนะครับ ก็สามารถที่มาปรับนะครับตรงนี้ power swing นะครับ แล้วก็ปรับ front bar กับ back bar เป็น สิบ และ สิบ นะฮะก็จะเป็นการช่วยนับหน้า สิบ หลัง สิบนะฮะอันนี้คือผลการทดสอบนะครับที่ผมนำมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็จะสังเกตว่ามันไม่ได้ยากเลยนะ โอเค มาดูตัวอย่างกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดูกรณีขาลงก่อนละกันนะครับ ตรงนี้มันมีการเข้าซ้อนๆกันอยู่นะฮะอย่างที่เพื่อนๆต้องสังเกตเห็นก่อนนะครับ เมื่ออินดี้เนี่ยมันโชว์หน้า สิบ หลัง สิบ นะครับหรือตัว swing high swing low แล้วนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ ตีโซนออกไปทางด้านขวามือนะฮะหลังจากตีโซนด้านขวามือเห็นไหมครับกราฟมันก็วิ่งลงแล้วก็ pull back กลับมาในโซนเห็นปะพอกลับมาในโซนปุ๊บนะครับเช็คในเรื่องของราคาปิดต้องปิดไม่สูงกว่านะครับอ่าถ้าสูงกว่าแบบนี้ไม่นับนะอ่าแต่หลังจากนั้นมันก็อะไรครับแหย่ขึ้นนะครับเข้ามาใน killer zone แล้วเรามันก็โดนตบลงเนาะจุดที่เราจะเข้าออเดอร์นะครับก็คือจุดที่อะไรครับราคาปิดมันปิดต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สิบห้า เส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับก็จะเป็นออเดอร์นี้นะฮะขยับนิดหนึ่งนะฮะตั้ง take profit ไว้นะครับ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ stop loss วางไว้ที่ swing high นะนี่ stop loss นะครับ แล้วเราก็ทำการ entry order ตรงนี้ หลังจากนั้นราคาก็ไหลลงมา โอเคปะอ่าแล้วก็ take profit ไป สิ่งที่ผมจะแนะนำเพิ่มเติมก็คือถ้าเกิดว่ามันถึง อาร์ อาร์ หนึ่งต่อ หนึ่ง เท่าดูดีๆนะครับตรงนี้หนึ่งต่อ หนึ่ง เท่าแล้วนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆเลื่อน stop loss นะครับมาบังหน้าทุนนะครับ จะได้ไม่ไม่เสียแน่นอนนะครับ หรือว่าเป็นการเล่นแบบไม่มีความเสี่ยง zero risk นั่นเองนะ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้าเลื่อนถ้าถึง ที พี อาร์ หนึ่งต่อ หนึ่งนะฮะ ให้เลื่อน stop loss นะครับ มาวางไว้หน้าทุนนั่นเองนะครับ ทั้งขาขึ้นและขาลงเลยนะ การทดสอบจากการบังหน้าทุนเนี่ย ก็จะช่วย save เทรดเสียๆได้นะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวนะ ส่วนในกรณีขาขึ้นนะครับ ก็ให้สังเกตตรงบริเวณนี้เช่นเดียวกันนะครับ เกิด swing low นะครับ แล้วก็ตีโซนออกมานะฮะ ก็เป็น killer zone ยาวออกมา แล้วหลังจากนั้นราคาก็วิ่งขึ้นแล้ววิ่งลงมา retrace ข้อสังเกตคือราคาปิดก็ปิดในโซนนะครับ ไม่ได้ปิดต่ำกว่าโซน ทันปะดังนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นกลยุทธ์นับในเรื่องของเงื่อนไขการเทรดนะฮะ เราจะเข้าตรงไหนนะครับ เราก็คงต้องเข้าที่แท่งเทียนแท่งนี้ ทันไหมอ่าผมก็ลองเข้าดูนะครับ แท่งเทียนแท่งนี้ เข้าไปใช่ไหมแล้วก็ stop loss วางไว้ที่ swing low ด้านล่างนะครับ ก็ถึง ที พี หนึ่งจุดห้า เท่าไปนั่นเองนะครับ ตรงนี้ นะ ที พี ตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดห้า เท่า อันนี้คือกรณีขาขึ้นนะครับ เล่นไม่ยากเลยนะ Bitcoin กำไรค่อนข้างดีมากๆนะครับ เอ่อ ตัวอย่างที่เสียบ้างนะครับ อ่ะ ดูที่เสียกันบ้างนะ ก็ไม้นี้นะครับ เกิด swing low ถูกต้องไหม ผมก็ตีโซนลากออกไปนะครับ อ่า พอตีโซนลากออกไปเนี่ย ราคามันก็วิ่งลงมา test นะครับ แล้วอะไรครับ ผมก็ทำการเข้าออเดอร์ที่แท่งนี้ ทันปะ เพราะว่าอะไรครับ อันนี้เป็นกรณีการ test แบบด้านล่างเนาะ ถ้าเกิดว่ามีราคาปิดเหนือ อี เอ็ม เอ สิบห้า ที่แท่งเทียนแท่งนี้นะครับ ผมก็ทำการเปิด buy ไปนะครับ พอเปิด buy ไป stop loss วางไว้ที่ swing low ตรงนี้ ทันปะ พอ buy ไปปุ๊บราคาก็ร่วงนะครับ เละเลยนะ แต่ว่าเละเต็มที่ยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆมี stop loss ที่คุมความเสี่ยงไว้อยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะ บางคนถามว่าเทรดชนข่าวได้ไหม ผมบอกก็ชนไปเลยครับ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะฮะ การเล่นกับข่าวนะครับ เอ่อ แต่ว่าผมไม่ได้เล่นกับข่าวนะ เพียงแต่ว่า เอ่อ เวลาที่เราถือออเดอร์ไว้แล้วเจอข่าวเนี่ย ถ้าเรามีตัว stop loss นะครับ ที่ fix risk ไว้ เช่นสมมติว่าผมเล่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของความเสี่ยงนะครับ แล้วเกิดข่าวช่วงเนี้ยนะครับ ราคาสมมติมันผิดทาง เต็มที่คุณก็เสีย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางคนกังวลมากกับการเทรดกับช่วงข่าวนะครับ ผมบอกเลยว่า ถ้าเกิดว่าคุณกังวลกับการเทรดข่าว นั่นแปลว่าคุณน่าจะ all in นะ หรือว่าการลงหมดหน้าตักนั่นเอง แล้วก็ bet ไปเลยนะครับ ว่าจะรวยหรือว่าล้างนะครับ มีสองอย่าง ผมไม่แนะนำแบบนั้นนะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็นลักษณะของ fix ความเสี่ยงนะครับ อ่า control ความเสี่ยงไว้นะ แบบนี้นะ โอเค น่าจะเกิดประโยชน์ดีที่สุดนะครับ กับพอร์ตของเพื่อนๆนะ ตรงนี้ก็เป็นไม้ที่เสียนะครับ พอเสียเสร็จเราก็สามารถที่จะกลับมา turn ได้นะครับ turn ได้อย่างไรนะครับ ก็เป็นในเรื่องของโซนตรงนี้นะครับ ก็เห็นว่ามันเกิดลักษณะของ swing low นะครับ หน้า สิบ หลัง สิบ ที่แท่งเทียนแท่งนี้นะครับ เพื่อนก็ตีโซนค่อนข้างที่จะกว้างนิดนึงนะครับ จริงๆต้องตีจากไส้นะครับ ราคาก็วิ่งนะครับ แล้วก็มา test แต่ก็ไม่หลุดนะครับ จะหลุดนี่หลุดตรงนี้นะครับ มันก็ไม่หลุดแล้วเราก็มาเข้าออเดอร์ตรงนี้ ทันไหมครับ เพราะว่ามันมีแท่งเทียนที่มันมีราคาปิดสูงกว่า อี เอ็ม เอ สิบห้า นะครับ แล้วผมก็ set stop loss ไว้ตรงนี้ เนี่ย จุดเข้าตรงนี้ stop loss ตรงนี้นะครับ อ่า ก็ถึง หนึ่งจุดห้า เท่าพอดี ระหว่างทางก็สามารถจะเล่นซ้อนๆกันได้นะครับ ตรงนี้เกิดเป็นลักษณะของ swing low ถูกไหม เราก็ตีโซนนะครับ ตีให้มันพอดีนะครับ ก็คือตีอย่างนี้ ลากเป็น killer zone ออกไปนะครับ หลังจากนั้นราคาก็วิ่งแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงมา test นะครับ แต่ก็ไม่หลุดโซนเนาะ แล้วก็รอแท่งเทียนที่มันมีพลังเยอะๆนะครับ ก็คือปิดเหนือ อี เอ็ม เอ สิบห้า คือแท่งเทียนแท่งนี้ เราก็ทำการเปิด buy นะครับ stop loss ไว้ตรงนี้ แล้วราคาก็เข้า win ไปเรียบร้อยนะครับ หนึ่งจุดห้า เท่า แท่งเทียนแท่งนี้แท่งเดียวนะครับ ก็ปิดทั้งสองไม้เลยนะครับ ไม้ที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไม้ที่สองบริเวณนี้นะครับ ก็เล่นได้ทั้งสองไม้นะ ถูกปะเพราะมันมีโซนนี้ไง อ่ะคำถามถัดมาที่น่าสนใจนะครับ เออเพื่อนๆอาจจะมองว่า เอแล้วตรงนี้มันเกิด swing high นะครับ เราสามารถจะเทรดนะครับรอการ retest แล้วเล่นขาลงแบบนี้ได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับ ถ้ามันเกิดสัญญาณครบทั้งหมดนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดู ผมเจอ swing high ใช่ไหมครับผมก็ตีโซนออกมา แต่ข้อสังเกตคือราคานะครับ หลังจากที่มันเกิด swing high แล้วเนี่ย มันก็ยึกยักอยู่ด้านล่างนะครับ และหลังจากนั้นมันก็ทะลุขึ้นไปเลยเห็นไหมฮะ พอทะลุขึ้นไปเลยเนี่ยแบบนี้ก็ถือว่า break zone นะเราก็ไม่เล่นอยู่แล้ว ทันปะเพราะมันไม่เข้าเงื่อนไขนั่นเองนะครับ เราก็ไม่เสี่ยงที่จะเล่น โอเคนะครับ ผมว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์มากๆเลยนะครับ ตรงนี้ลองไป backtest กันดูนะครับ ผมทำการ backtest เนี่ยผลน่าสนใจมากๆนะครับ ใช้ได้ถึง เจ็ด สินค้าแล้วนะณปัจจุบันนะครับ Killer Zone สุดท้ายก็อยากให้เพื่อนๆนำไปต่อยอดแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบนะครับคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีใน อี พี ถัดไปนะฮะแล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนกันมาตลอด สิบ ปีที่ผ่านมานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับ คิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาแชร์กันใต้คลิปวิดีโอนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ